ลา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  Money Expo มหกรรมการเงินของคุณเท่านั้น Money Expo ที่ทำทุกฝันของคุณให้เป็นจริง
ในปีหน้าที่งาน
เรื่องไหน
Expo ลักษณะนี้
ทำได้ทุกอย่าง
ก็คงจะมีสถาบันการเงินประเภท Nano Finance
จะกู้ซื้อบ้านหรือกู้ซื้อรถ
เข้ามาร่วมงานด้วยนะครับ
ผ่อนมอเตอร์ไซค์
ช่องโอกาสใหม่อีกประการหนึ่งสำหรับธุรกิจสินเชื่อรายย่อย ก็คือนโยบายด้าน Digital Economy ของรัฐบาลนี้ ซึ่งจะมีการสร้างเครือข่ายการติดต่อทางอินเทอร์เน็ตให้เข้าถึงทุกบ้าน และทุกเครื่องมือถือ ในเวลาประมาณ 1-2 ปี อันเป็นโครงสร้างพื้นฐานที่เอื้ออำนวยสำหรับการใช้บริการ ของธนาคารผ่านระบบอินเทอร์เน็ตที่สะดวกคล่องตัว ลูกค้าอยู่ที่ไหนก็ใช้บริการได้ ขณะนี้ธนาคารเสนอบริการโอนเงินทางอินเทอร์เน็ตแล้ว ในอนาคต ธนาคารสามารถเสนอบริการอื่นๆทางอินเทอร์เน็ตได้มากขึ้น เป็นลักษณะที่เรียกว่า digital banking มากขึ้นนั่นเอง ผมเชื่อว่าวันหนึ่งจะเกิด digital branch ของธนาคารขึ้นจนได้นะครับ ซึ่งไม่ต้องมีตัวอาคารที่ตั้ง แล้วก็มีบัญชีลอยอยู่ในอากาศ ในวันนี้นอกจากสถาบันการเงินประเภทต่างๆแล้ว กระทรวง ICT ก็ยังส่งหน่วยงานในสังกัดถึง 6 หน่วยงานเพื่อมาให้ความรู้ในเรื่อง Digital Economy แก่ท่าน เพื่อสร้างความเข้าใจเป็นพื้นฐานให้แก่ทุกท่านที่มาในงาน ให้สามารถเตรียมตัวใช้ประโยชน์จากพัฒนาการต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตต่อไปได้
3 2 1ถือเป็นวินาทีอันยิ่งใหญ่นะคะที่ดอกไม้แห่งอาเซียนได้ผลิบานค่ะ
กรรมการเงินของคุณเท่านั้น Money Expo
กลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วค่ะสำหรับการจัดงานมหกรรมการเงิน Money Expo กรุงเทพค่ะ ปีนี้เดินทางมาถึง 15 ปีแล้วค่ะ พิเศษอย่างนี้นะคะ 15 ปีควบคู่ไปกับการเปิด AEC สถาบันการเงินต่างๆ นั้นจะมีโปรโมชั่นอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปชมกันในงานเลยค่ะ
กู้เพื่อการศึกษา ขอแค่คุณบอกมา กับเงื่อนไขดีๆที่รออยู่ จะมีให้คุ ที่เดียวที่ Money Expo
คุณผู้ชมคะอีกหนึ่งไฮไลท์เด่นสำคัญสำหรับงานมหกรรมการเงิน Money Expo ค่ะ ก็คือเรื่องของสินเชื่อบ้านที่ภายในงานจะมีการแข่งขันเรื่องอัตราดอกเบี้ยที่ค่อนข้างดุเดือดทีเดียวค่ะ และธนาคารออมสินนะคะก็เป็นหนึ่งในนั้นค่ะ ที่มีอัตราดอกเบี้ยพิเศษเฉพาะในงานนี้เท่านั้น รายละเอียดจะเป็นอย่างไรค่ะ วันนี้ค่ะอยู่กับคุณชาติชายพยุหานาวีชัยผู้อำนวยการจากธนาคารออมสินค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
การแข่งขันเรื่องอัตราดอกเบี้ยภายในงาน เรียกได้ว่าหลาย ๆ สถาบันการเงินเนี่ยมีการแข่งขันค่อนข้างดุทีเดียว อย่างของธนาคารออมสินค่ะ ปีนี้โปรโมชั่นพิเศษสำหรับสินเชื่อบ้านมีอะไรบ้างคะ
ครับสินเชื่อบ้านนะครับก็เป็นอีกหนึ่ง product ที่เป็นไฮไลท์ของงาน
ค่ะ
Money Expo นะครับสำหรับธนาคารออมสินเนี่ยเรามีจัดดอกเบี้ย 0% 10 เดือนมาให้ในงานนะครับแต่ต้องมาสมัครแล้วก็ลงชื่อในงานไว้ก่อนนะครับซึ่งสินเชื่อบ้านเนี่ยก็เป็นนอกเหนือจาก
ค่ะ
0% แล้วเนี่ยหลังจากนั้นก็ยังมีดอกเบี้ยพิเศษไปตลอดช่วงอายุสัญญานะครับอันนี้ก็อยากให้มาเยี่ยมชมบูธ
อืม ค่ะ
Money Expo ในปีนี้นะครับแต่นอกเหนือจากฝั่งเงินกู้แล้วเนี่ยนะครับเรายังมีไฮไลท์ในฝั่งของเงินฝากนะครับซึ่งจุดเด่นของธนาคารออมสินก็คือสลากออมสินนะครับ
อืม ใช่ค่ะ อืม
ปีนี้เนี่ยถ้าใครสมัครสลากออมสินในงานเนี่ยนะครับได้มีสิทธิ์ร่วมลุ้น Double Price นะครับก็คือได้รางวัล2เท่าแปลว่าอะไรแปลว่าถ้าเกิดได้10ล้านก็กลายเป็น20ล้านแต่เราจะร่วมลุ้นในงวดพิเศษ
ค่ะ อืม ค่ะ
สำหรับงวดของกลางเดือนมิถุนายนนะครับคนที่ซื้อในงาน วันนี้จนถึงวันที่10เนี่ยนะครับก็จะมีสิทธิ์ร่วมลุ้นรางวัล2เท่าในงวดรางวัลของเดือนมิถุนายนนะครับโดยที่ว่า
ค่ะ
เรียกว่ารางวัลที่ใหญ่ที่สุดก็คือว่าถ้าถูกรางวัลที่1 3ท่านในงานนะครับก็คือ 30ล้านก็กลายเป็น60ล้านเลย
อืม ค่ะ อันนี้เฉพาะในงานนี้เท่านั้น
เฉพาะในงานนี้เท่านี้
ค่ะ
แล้วก็ต้องมาสมัครที่งานด้วยนะครับจะไปสมัครตามสาขาไม่ได้ไม่งั้นเราเชิญชวนให้มาเยี่ยมชมบูธแล้วก็มาสมัครสลากออมสินนะครับแล้วก็มีเงื่อนไขง่ายๆคือสมัครMyMo
อืม ค่ะ
หรือ Mobile Banking ของธนาคารออมสินซึ่งวันนี้จะเปิดตัวด้วยนะครับ
ค่ะ
สำหรับพิเศษอีกอันหนึ่งก็คือว่าถ้าสมมุติว่า
อืม
เราทำประกันสงเคราะห์ชีวิตของธนาคารออมสินนะครับทุนประกัน2ล้านแล้วก็จ่าย
ค่ะ
เบี้ยปีแรกเนี่ยประมาณ 5-6 หมื่นบาทนะรวมกับการซื้อ
อืม
สลากออมสินอีก 50,000 บาทรวมเป็น 110,000 บาทเนี่ย
ค่ะ
ก็จะได้ iPhone 6 นะครับไปเลยนะครับ
อืมเรียกได้ว่ามางานเดียวครบวงจรทั้งสินเชื่อบ้านเงินฝากรวมไปถึงสลากออมสินด้วย
ครับ ครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งสำหรับ SME ก็ออมสินก็มีการปล่อยสินเชื่อ
อืม ค่ะ
SME นะครับซึ่งบางคนอาจจะไม่ค่อยทราบอันนี้เราก็จะมีดอกเบี้ยพิเศษนะครับแล้วก็ลดให้ในงานอีก
อืม
0.5% ด้วยนะครับ
ค่ะเรียกได้ว่านะใครที่กำลังมองหาไม่ว่าจะเป็นทั้งสินเชื่อบ้านหรือว่าสินเชื่อ SME ก็มาที่ธนาคารออมสินได้ค่ะ 0% 10 เดือนเฉพาะพิเศษในงานนี้เท่านั้นค่ะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณชาติชายมากค่ะ
สวัสดีครับ
ที่ทำทุกฝันของคุณให้เป็นจริง จะทำเรื่องไหนทำได้ทุกอย่าง จะกู้ซื้อบ้าน
ในช่วงที่อัตราดอกเบี้ยขาลงแบบนี้ค่ะ หลายๆคนอาจจะเลี่ยงที่จะฝากเงินนะคะ แต่ว่าการซื้อสลากที่จะได้รับผลตอบแทนด้วย หรือแม้แต่การซื้อสลากควบคู่ไปกับการประกันชีวิตเป็นของแถม ตรงนี้ก็ได้รับผลตอบแทนเช่นเดียวกันค่ะ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนะคะ ทางธกส.ค่ะ ซึ่งได้มาออกบูธในงาน Money Expo มีเรื่องนี้มาฝากกันด้วยค่ะ ของธกส.นะมีโปรโมชั่นอะไรที่นำมาฝากพี่น้องคนที่มาที่งาน Money Expo ที่กรุงเทพบ้างคะ
ครับ ก็ในงาน Money Expo ครั้งที่ 15 ครั้งนี้นะครับธกส.ก็ตั้งใจเป็นพิเศษ
ค่ะ
เพราะว่าปีนี้เนี่ยเรามีสาขาในกรุงเทพครบ 58 เขต 58 สาขานะครับก็ตั้งใจที่ให้คนกรุงเทพเนี่ยได้เอาเงินมาฝากเพื่อให้ทางธนาคารเนี่ย
ค่ะ อืม
เอาเงินไปสนับสนุนภาคเกษตรนะเพราะฉะนั้นปีนี้เนี่ยก็จะมี
ค่ะ
Product เงินฝากอยู่ 4 ตัว
อืม
และ Product สินเชื่ออยู่ 2 ตัวที่มาให้บริการในงานนี้นะครับ
ค่ะ
เงินฝากที่อยากจะเชิญชวนก็คือเงินฝาก สุขใจ 11 นะครับคือเป็นเงินฝากขั้นบันไดเป็นขั้นบันไดครับเราออกเป็น
อา เป็นขั้นบันไดใช่ไหมคะ
รุ่นที่ 11 แล้วนะครับคราวนี้เนี่ยสูงสุดที่ลูกค้าสามารถเลือกได้เนี่ย
อัตราดอกเบี้ย อา ค่ะ
ก็สูงสุด 3.78% ต่อปีถ้าท่านเลือกฝาก
อืมสูงกว่าเงินฝากด้วย
21 เดือนนะครับแต่ว่าถ้าถัวเฉลี่ยแล้วนะท่านก็จะได้อยู่ประมาณ
ค่ะ
2.9 ต่อปีก็
ค่ะ
ลูกค้าเลือกได้ว่าจะฝาก 13 เดือน 16 เดือนหรือ 21 เดือน
ค่ะทีนี้เมื่อกี้เดินในบูธดูเห็นมีความน่าสนใจตัวหนึ่งเงินฝากการซื้อสลากที่ควบคู่ไปกับประกันชีวิตตรงนี้อัตราดอกเบี้ยก็ได้รับผลตอบแทนที่ดีเหมือนกัน
นะครับ อ๋อ ครับ ต้องครับตัวนั้นเนี่ยก็เรียกว่าเงินฝากยิ้มทวีนะครับ
ค่ะ
เป็นเงินฝากที่ประเภทเรียกว่า 2/10 ก็คือว่าส่งเงินฝากถ้าฝากประเภทนี้เนี่ยนอกจากจะได้ดอกเบี้ยสูงถึง5% ต่อปี
ค่ะ
ในปีแรกแล้วเนี่ยนะครับ ก็ ลูกค้าทำประกันชีวิต
อืมเป็นของแถมไปเลย
ส่งเบี้ย 2 ปีคุ้มครอง
อืม
10 ปี
ค่ะ
นะครับตัวนี้ก็น่าสนใจนะครับตัวอีกอันหนึ่งที่อยากจะเชิญชวนเลยก็คือเรื่องของสลากธกส.นะครับตัวนี้เนี่ย ขายดีมากๆนะครับ
ค่ะ
ตัวนี้ก็คือ ฝากร้อยลุ้นล้านลุ้น 10 ล้าน
อืม ค่ะ
นะครับคือตัวนี้ก็อยากจะเชิญชวนให้ ลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่เคยซื้อลอตเตอรี่รัฐบาลนะครับ
ค่ะ
ก็ราคาใกล้เคียงกันนะครับไม่ถูกรางวัลก็สามารถที่จะ เวนคืนได้นะครับใน
อืม
มีดอกเบี้ยจำนวนหนึ่งนะครับแล้วก็ลุ้นรางวัลที่ 1 10 ล้านบาททุกงวดจำนวน
ค่ะ
36 งวดนะครับ
ค่ะค่ะก็ถือว่าเป็นการออมเงินที่น่าสนใจนะคะเพราะว่าได้รับผลตอบแทนแล้วยังมีลุ้นรางวัลที่จะทำให้ผลตอบแทนเพิ่มด้วยค่ะที่สำคัญไม่มีความเสี่ยงด้วยนะคะบูธต่อๆไปจะมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปเดินดูกันต่อค่ะ
ลา Money Expo มหกรรมการเงินของคุณเท่านั้น Money Expo ที่ทำทุก
และเพื่อเป็นการต้อนรับแนวนโยบายเศรษฐกิจของรัฐบาลค่ะที่ต้องการให้เศรษฐกิจนั้นออกมาในรูปแบบของ digital economy ค่ะในปีนี้นะคะผู้จัดงานก็เลยมีการจัดโซนดิจิทัลเกิดขึ้นค่ะเพื่อเป็นการให้ความรู้กับประชาชนที่มาร่วมงานเกี่ยวกับเศรษฐกิจควบคู่ไปกับระบบอิเล็กทรอนิกส์ค่ะและหากใครที่อยากจะมาตรวจสอบสิทธิประโยชน์ของตัวเองที่ได้จากรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นทั้งเบี้ยยังชีพเบี้ยผู้สูงอายุหรือแม้แต่เครดิตบูโรค่ะก็สามารถมาเช็คสภาพกันได้ที่งานนี้งานเดียวเท่านั้นค่ะและพิเศษไปกว่านั้นนะคะในบูธตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยในปีนี้ค่ะยังได้นำบริษัทจดทะเบียนที่ได้รับรางวัลมีผลการดำเนินงานยอดเยี่ยมและมีวิสัยทัศน์มาโชว์ในงานนี้ด้วยค่ะเพื่อเป็นบริษัทต้นแบบให้กับบริษัทอื่นๆได้พัฒนาต่อไปค่ะ
เป็นจริงจะทำเรื่องไหนทำได้ทุกอย่างลงทุนในหุ้นประกันตราสารหนี้ลงทุนทองคำกองทุนมากมาย
นอกจากการออมเงินผ่านสลากออมทรัพย์ของรัฐบาลจะไม่มีความเสี่ยงและยังได้รับผลตอบแทนแล้วค่ะอีกหนึ่งรูปแบบของการลงทุนที่ไม่มีความเสี่ยงเช่นเดียวกันก็คือการทำประกันชีวิตค่ะที่นอกจากไม่มีความเสี่ยงแล้วยังได้ของแถมนะคะเป็นการดูแลประกันสุขภาพและเงินไว้ใช้ยามเกษียณด้วยค่ะซึ่งในงานนะคะก็มีบริษัทประกันต่างๆมาออกบูธค่ะเพื่อมีโปรโมชั่นพิเศษมานำเสนอให้กับผู้เข้าร่วมงานอย่างมากมายค่ะ
ที่ทำทุกฝันของคุณให้เป็นจริง จะเรื่องใดเพียงให้คุณได้พูดมา จะดูแลคุณให้คำปรึกษา
ค่ะก็พบกับเราอีกครั้งนะคะสำหรับบูธกรุงไทยแอคซ่าในงาน Money Expo ปีนี้เป็นปีที่ 15 แล้วนะคะ ที่เราได้ร่วมกิจกรรมกับ Money Expo นะคะ วันนี้เรามีกิจกรรมดีๆ มากมายภายใต้ธีมดิจิทัลและก็ Customer Centricity เราต้องการที่จะเข้าใกล้แล้วก็เข้าใจและเข้าถึงลูกค้าของเราให้มากยิ่งขึ้น วันนี้เรามีทั้ง 2 บูธนะคะ ทั้งบูธของฝ่ายขายในฝ่ายตัวแทน แล้วก็ของฝั่งธนาคารกรุงไทย มีผลิตภัณฑ์ที่เน้นในเรื่องของการออมนะคะแล้วก็ผลิตภัณฑ์ประกันสุขภาพ แล้วก็ประกันชีวิต เข้ามาช่วยส่งเสริมกิจกรรมให้กับงาน Money Expo ได้มีสีสันมากยิ่งขึ้นนะคะ อยากได้รับความคุ้มครองดีๆ ได้รับการบริการดีๆ จากฝ่ายขายของเรา แวะที่บูธของกรุงไทยแอคซ่านะคะ ทั้ง 2 บูธนะคะ บูธของฝ่ายตัวแทน บูธที่ 15 แล้วก็บูธที่ธนาคารกรุงไทยนะคะ ค่ะ นอกเหนือไปจากกิจกรรมการบริการในเรื่องของการวางแผนทางการเงินแล้วนะคะ เช่นเดิมค่ะ กรุงไทยแอคซ่าให้บริการตรวจสุขภาพทุกปีที่งาน Money Expo แล้ววันนี้เราก็จัดเต็มนะคะ ให้บริการตรวจสุขภาพทุกคนนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมในงานนี้ไม่ใช่เฉพาะลูกค้าของเรา แต่แขกที่เข้ามาร่วมงานทุกคนสามารถรับบริการตรวจสุขภาพฟรีจากบริษัทกรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิตได้ค่ะ
ขอแค่คุณบอกมา กับเงื่อนไขดีๆที่รออยู่ จะมีให้คุณที่เดียวที่ Money
เห็นแบบนี้แล้วค่ะ ใครที่ต้องการจะมองหาผลิตภัณฑ์ทางด้านการเงินและการลงทุนนะคะ ก็สามารถมาที่งานมหกรรมการเงิน Money Expo ได้ค่ะ ซึ่งการจัดงานจะมีถึงวันอาทิตย์นี้นะคะ ใครที่สนใจมาได้ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกาค่ะ ณ Challenger 2 และ 3 Impact เมืองทองธานีค่ะ เอกสารสำคัญอย่าลืมนำมาด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งบัตรประชาชน ทะเบียนบ้านหรือว่าแม้แต่สมุดบัญชีค่ะ นอกจากผลิตภัณฑ์ทางด้านการเงินและการลงทุนที่มีในงานแล้วนะคะ ยังมีสัมมนาความรู้ดีๆค่ะ ที่เราสามารถมาเสริมความรู้เกี่ยวกับเศรษฐกิจได้เป็นอย่างดีค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีกองทัพศิลปินดารานักแสดงที่จะมาให้ร่วมความบันเทิงอย่างคับคั่งค่ะ
ที่เดียวที่ Money Expo มหกรรมการเงินของคุณเท่านั้น Money Expo ที่ทำทุกฝัน